สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องโรคไข้หูดับอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้มีความพิเศษนะครับเป็น case study นะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับของคนนะครับเป็นข่าวกันในโลกออนไลน์แล้วก็เป็นในข่าวในช่องข่าวต่างๆนะครับว่ากินเนื้อหมูนะครับกินชาบูถึงขนาดเป็นคนพิการถึงขนาดจะเสียชีวิตเลยนะครับชอบทานพวกชาบูนะครับเนื้อปิ้งหมูย่างพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันดีคืนดีนะครับหลังไปทานแล้วเนี่ยเกิดอาการนะครับมีชักนะครับมีไข้สูงนะครับหมดสติไปห้าวันนะครับหลังจากนั้นตื่นมาก็หูไม่ได้ยินเลยครับ แล้วก็ต้องผ่าตัดสมองนะครับเพราะว่ามีการติดเชื้อที่สมองด้วยนะครับตาก็มีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะครับ ก็คือมันเกิดจากเชื้อที่เรียกว่า Streptococcus suis นะครับที่มันอยู่ในเนื้อหมูนะครับ ปกติแล้วนะครับ พวกเชื้อโรคพวกนี้ครับมันมาจากเนื้อหมูที่ป่วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปปรุงสุกนะครับกินสุกๆเนี่ย นะครับอุณหภูมิร้อยองศาแล้วเนี่ยเชื้อพวกนี้มันตายหมดครับ แต่พวกนี้นะครับเราชะล่าใจไปเรื่องหนึ่งนะครับตะเกียบที่เราคีบเนี่ยแหละครับ ไปคีบเนื้อหมู นะครับ ทานนะครับไปคีบต่อไอ้ตรงปลายตะเกียบพวกนี้ครับบางทีมันไม่ได้โดนความร้อนนะครับ ทำให้เรานะครับติดเชื้อได้ อาการพวกนี้นะครับหลังจากได้สัมผัสโรคไปเนี่ยประมาณจะมีอาการเจ็ดในสิบวันนะครับมีอาการอะไรบ้างนะครับไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวอาเจียนนะครับซึมลงมีชักเกร็งนะครับหลังจากนั้นก็พอมันลามไปที่เยื่อหุ้มสมองนะครับมันก็ สามารถแพร่นะครับเชื้อโรคการอักเสบไปที่หูชั้นในได้ทำให้หูดับนะครับเลยเรียกว่าโรคหูดับนะครับการมองเห็นมีปัญหาหรือว่านะครับลามไปที่หัวใจได้นะครับทำให้เยื่อบุ ผนังหัวใจอักเสบได้นะครับกินแล้วก็ ต้องไปโรงพยาบาลนะครับนะมีการผ่าตัดสมองหูไม่ได้ยินนะครับนอนโรงพยาบาลเกือบสองเดือนนะครับ หลังจากนั้นก็มีผลข้างเคียงที่ตามมาครับหูข้างหนึ่งนะครับได้ยิน ไม่ชัดอีกข้างหนึ่งหนวก แล้วก็ตาก็รู้สึกว่าจะมีข้างหนึ่งที่มองไม่ชัดเพราะพวกนี้มาลามไปที่สมองลามไปที่ตาได้ครับการทรงตัวก็มีเดินเซยังไม่หายมาเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ้านได้ประมาณหนึ่งเดือนละ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะขอให้หายไวๆแล้วก็ขอบคุณข้อมูลที่แชร์มานะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการป้องกันครับ วัคซีนตัวนี้ไม่มีครับวัคซีนป้องกันโรคไข้หูดับยังยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราทำได้ดีที่สุดคือนะครับ ป้องกันครับข้อที่หนึ่งนะครับรับประทานเนื้อหมูที่ปรุงสุกเท่านั้นนะครับรวมถึงเลือดด้วยนะครับ รวมถึง เครื่องในหมูด้วยนะครับข้อที่สองนะครับอุปกรณ์ที่ผมบอกควรแยกอย่างชัดเจนนะครับอันที่คีบอันที่ตักนะครับสัมผัสเลือดไปแล้วก็แยกนะครับที่ทานเข้าปากก็แยกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับข้อที่สามนะครับ พวกนี้ติดต่อได้อีกแบบหนึ่งนะครับคือสัมผัสโดยตรงครับถ้ามีแผลเนี่ยเราไปสัมผัส ไปหั่นเนื้อหมูไปจับเนื้อหมูติดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสวมใส่ถุงมือนะครับก่อนไปสัมผัสเนื้อหมูถ้าเราจะประกอบอาหารทำอาหารนะครับแล้วข้อที่สี่นะครับก็คือ ระวังด้วยนะครับกระเด็นเข้าตาก็ติดได้นะครับหั่นเนื้อหมูนะครับเลือดหมูที่ป่วยเนี่ยกระเด็นเข้าตาเนี่ยติดได้และข้อสุดท้ายนะครับ เลือกนะครับซื้อเนื้อหมูนะครับพวกนี้ต้องร้านที่ได้มาตรฐานครับ ถ้าร้านไหนดูแล้วเอ๊ะดูไม่ค่อยสะอาดดูไม่ค่อยสดนี่ก็ต้องต้องหลีกเลี่ยงนะครับนะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับตั้งแต่เริ่มติดเชื้อนะครับเริ่ม มีอาการนะครับจนถึงนอนโรงพยาบาลนะครับจนถึงมีภาวะแทรกซ้อนเช่นหูไม่ได้ยินเนี่ยอาการตอนนี้เขาเป็นยังไงก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและก็น่าติดตามนะครับ